สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ Point Blank อีกแล้วนี่ วันนี้จะมารีวิวปืนนี้ AUG A3 newborn 2015 เอาเลยซื้อ 1 วัน ไปเลย นี่อ๋อ status ก็เดิมๆ นี่ดูการ power 28 fire rate 92 ความแม่นยำ 48 วิ่งเร็ว 84 กระสุน 45 นัด นั่นแหละ เดี๋ยวไปลองกัน test เลยละกันของจริงไป มาแล้วโอ้โหจะเข้ามา test ดูสกอร์ 2-4 นี่เล่นได้เกมเดียวหรือเปล่า ไหนไหนไหนไปไหนดี เฮ้ยเริ่มขิงก่อนนั่นใครนั่นกัน อ๋อมีเหยื่อมีเหยื่อ มีเหยื่อยิงล้อไว้เลยยิงล้อไว้เลยไงล่ะไปอะไรใครอยู่ในนี้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เฮ้ยระเบิดระเบิด นั่นเจอแล้วโอ้โหมีปาระเบิดด้วย ตอนแหลมาก นี่แอบตรงนี้แหละเฮ้ยเพื่อน เรามองไปแล้ว นั่นไงนั่นไงเป็นยังไง เฮ้ยใครวะเฮ้ย วางเอแล้วเอาเยอะโอ้กดผิดอีก วางเอแล้ว นั่นไงเพื่อนผม
Bomb has been planted.
ตายหมดแล้วครับ โอ้ยกระตุกกระตุก เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยโอ้โหเหลือเลือดเยอะด้วย เอ๊ะโถ่เพื่อนยาก
Chain killer.
นั่นได้เว้ย เอาวะเอาแล้ววะ เอเพื่อนเอ เฮ้ยมันมาแล้ว ยิงล่อยิงล่อยิงล่อเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ เยี่ยมดีมากนี่มันชุบชีวิตทีมนี้ชัด ไงล่ะ โอ้ <coughs> มีใครมาไหมมีใครมาไหม ปาระเบิดไปก่อนเฮ้ยนั่นไง อย่าเพิ่งตายนะเราอยู่ให้จบเกมครับ เฮ้ยมีด้วยมีด้วยนั่นไงนั่นไง ออกมา
Headshot.
โอ้โหปืนเขาดีจริง ไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครรู้เลย เยี่ยมแน่นอนอ่ะเฮ้ยเพื่อนเราโดน ฆ่าเปล่า แม่อะไรเป็นแค่คิดจะมาสู้อักได้ยังไง เฮ้ยอยู่ไหนวะ ใครยิงวะโหตกใจครับนั่นไงเป็นยังไงน้อง ซ่าพี่ วางแม่งเลย วางบีแล้วโอ้ยเพื่อนตายตรงเอ
Bomb has been planted.
ต้องมีพลังงานนั่นไงโอ้โหอย่างกับโปรมองไม่ใช่นี่ดู เฮ้ยแล้วมึงไปกันอะไรกันเนี่ย ยิงรอไปก่อน ไปไหนไอ้ตัวนั้น อะไรไหน มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าแถวนี้เอ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ ไม่ธรรมดาจริง นี่ดูซะก่อน
Okay, let's go.
โอ้โถ ชุบชีวิตรู้จักอ่ะ เฮ้ย อย่าโม้มากตายเดี๋ยววิ่งไปตายเนี่ย มีไหมตรงนี้แถวนี้ เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่เพื่อนแล้วตกใจ นั่นไง นั่นไงสู้ๆเพื่อน ไหนใครใช้ปืนที่เรารีวิวอยู่บ้าง เราไปถ่ายคนนั้น ไอ้นี่อะไรเนี่ยอ๋อมีดใหม่เท่นะ เท่จริง เฮ้ยยิงมันโอ้โหคิดลายใหม่เอ้ยเยี่ยมอันนี้เหมือนกันดีดี ออกกล้องแล้ว600น่านเนี่ยตายห่าเลยออกกล้องที ก่อน เกมนี้ จะรอดไหมนี่เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วคนที่ใช้ แน่นอนครับเอ้ยน่านไง
Blue team win.
วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ Thank you ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนดูกันเยอะนะครับขอบคุณมากครับ